สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสาม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้วิธีการแยกตัวประกอบทำอย่างไร ไปดูกันเลยครับ การแยกตัวประกอบพหุนาม พี เอ็กซ์ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงแยกตัวประกอบพหุนาม x กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ ลบหก จะมีขั้นตอนการแยกอยู่สองขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง หา พี ซี เท่ากับศูนย์ แล้ว x ลบ c จะเป็นตัวประกอบของ พี เอ็กซ์ ขั้นที่สอง นำ x ลบ c ที่ได้ไปหาสังเคราะห์พหุนาม พี เอ็กซ์ วิธีทำครับ กำหนดให้ พี เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบหก ทีนี้เราจะหา พี ซี เท่ากับศูนย์ c ดูได้จากตัวประกอบของลบหกครับ เรามาหาตัวประกอบของลบหกกัน จำนวนใดบ้างครับที่หารลบหกลงตัว ซึ่งก็ได้แก่ ลบหนึ่ง หนึ่ง คุณครูขอเขียนเป็นบวกลบหนึ่งนะครับ ก็จะมีบวกลบสอง บวกลบสาม บวกลบหก จำนวนทั้งแปดจำนวนนี้จะต้องมีตัวเลขใดบ้างแหละครับ ที่ทำให้ พี ซี เท่ากับศูนย์ ทีนี้คุณครูจะเริ่มแทน พี ซี เท่ากับศูนย์ โดยนำตัวเลขในน้อยก่อน จากนั้นใช้ c เท่ากับหนึ่งนะครับ จะได้ พี หนึ่ง นำ พี หนึ่ง แทนเข้าไปใน พี เอ็กซ์ แทนตรง x กำลังสามนี้นะครับ ตรง x กำลังสอง ตรงลบ ห้า เอ็กซ์ ก็เลยจะเท่ากับหนึ่งกำลังสามบวกสองคูณหนึ่งกำลังสองลบห้าคูณหนึ่งลบหก จากนั้นคิดเลขหนึ่งกำลังสามเนี่ยได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสอง ได้หนึ่งคูณกับสอง ได้สอง ลบห้าคูณหนึ่งได้ลบห้า ลบหก ทีนี้หนึ่งบวกสองนะครับได้สามลบกับห้าลบหก จะเห็นว่ายังไงก็ไม่เท่ากับศูนย์ แบบนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า พี ซี ไม่เท่ากับศูนย์ ถัดมาครับเราต้องดูตัวประกอบของลบหกต่อ ครูก็ใช้เป็นเลขลบหนึ่งบ้าง ใช้ c เท่ากับลบหนึ่งครับ ก็จะได้ p ลบหนึ่ง นำลบหนึ่งเนี่ยแทนใน พี เอ็กซ์ แทนตรง x กำลังสาม แทนตรง x กำลังสอง แทนลงลบ ห้า เอ็กซ์ จะเท่ากับลบหนึ่งกำลังสาม บวกสองคูณลบหนึ่งกำลังสองลบห้าคูณลบหนึ่งลบหก จากนั้นคิดเลขลบหนึ่งกำลังสามเนี่ยได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณกับสอง ลบห้าคูณลบหนึ่งได้บวกห้า ลบหก ทีนี้ สองคูณหนึ่งนะครับได้สองบวกกับห้าเนี่ยได้เจ็ด ลบกับหนึ่งลบกับหกเนี่ยก็เลยเท่ากับศูนย์ นั่นคือ p ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ลบ c เน้นนะครับ c ของเราคือลบหนึ่ง นำ c ลบหนึ่งเนี่ย แทนตรง c นะครับลบเจอลบกลายเป็นบวก ก็เลยจะได้ x บวกหนึ่งเป็นตัวประกอบของพหุนาม px ถัดมาเราจะนำ x บวกหนึ่งเนี่ยมาหารสังเคราะห์ โดยการนำ c เท่ากับลบหนึ่งมาตั้งหารนะครับ ตามเครื่องหมายหารสังเคราะห์ดังนี้ ทีนี้เราจะนำสัมประสิทธิ์ของ px มาเขียนในเครื่องหมายหารสังเคราะห์ ก็คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสาม สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง ตรงที่ไฮไลท์ด้วยสีฟ้านะครับ สัมประสิทธิ์ของ x ก็คือลบห้าแล้วก็ลบหกเขียนได้ดังนี้ครับหนึ่ง สอง ลบห้า ลบหก ขั้นตอนแรกของการหารสังเคราะห์นะครับให้ดึงหนึ่งลงมาด้านล่างครับ ถัดมานำลบหนึ่งเนี่ยคูณกับหนึ่งที่ดึงลงมานะครับ ก็จะได้ลบหนึ่งเขียนไว้ด้านบน นำสองบวกกับลบหนึ่ง ได้หนึ่ง ต่อมานำลบหนึ่งคูณกับหนึ่ง ได้ลบหนึ่ง นำลบห้าบวกกับลบหนึ่งเท่ากับลบหก และสุดท้ายครับนำลบหนึ่งเนี่ยคูณกับลบหก จะได้หก ลบหกบวกกับหกได้เท่ากับศูนย์ ถ้าเราหารสังเคราะห์ได้ถูกต้อง ตัวสุดท้ายจะต้องเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นผลจากการหารสังเคราะห์ ก็คือผลหาร นะครับ เดิมเนี่ยก่อนจะหารสังเคราะห์นะครับพหุนามของเราเนี่ยคือ x กำลังสาม แต่ผลหารเนี่ยจะต้องรู้โดยอัตโนมัติจะเหลือ x กำลังสอง นะครับก็เลยได้ว่าหนึ่ง x กำลังสอง บวก หนึ่ง x ลบหก นะครับอันนี้คือผลหารจากการหารสังเคราะห์ จากนั้นนะครับ พหุนาม px จะเท่ากับ นะครับตัวประกอบตัวแรกคือ x บวกหนึ่งนำมาเขียนแบบนี้ครับ คูณกับผลหาร x กำลังสองบวก x ลบหกนะครับ ทีนี้พหุนาม x กำลังสามเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าจะต้องอยู่ในรูปของผลคูณพหุนามย่อยสามวงเล็บ ตอนนี้เราได้หนึ่งวงเล็บแล้วคือ x บวกหนึ่ง ทีนี้ x กำลังสองบวก x ลบหกนะครับ เราสามารถแยกได้เป็น x บวกสามคูณกับ x ลบสองนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสามนะครับ สรุปเนื้อหานะครับ การแยกตัวประกอบพหุนาม px ดีกรีสามจะทำสองขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง หา pc เท่ากับศูนย์ แล้ว x ลบ c จะเป็นตัวประกอบของ px ขั้นที่สอง นำ x ลบ c ที่ได้ไปหาสังเคราะห์ของพหุนาม px เป็นยังไงกันบ้างครับ เนื้อหาไม่ยากอย่างที่คิดเลย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะ ฝากกดติดตามช่อง Math-Kru-Non นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ